ตำสายกิ๊กไม่ใช่ตำเมียน้อยไม่ใช่ตำเมียหลวง
นำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะหนูชื่อกัญชัยค่ะ
นี่จันฉายนะน้องอย่าบอกนะว่าชุดนี้50 บาท
50ค่ะ
50นะโหได้เยอะเลยเนี่ย
นี่ ค่ะที่รัก ต่อหักนะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิปนะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้านตำไหลบัวนัวครกแตก
ต่อไป 50 จ้ะเกาเหลาหอยแครงของคุณแม่หวานรส
บายบอกเลยกระเทยตำนะครับ พิกัดตลาดนัดสตาร์ไนท์บาซ่านะครับ เดี๋ยวสวัสดี แม่ค้าก่อนนะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
น้อง อูมามิแล้วก็น้องอูมิลาด้วยนะครับผม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับผมนี่ก็คือ EP ที่3แล้วนะครับที่มารีวิวร้านนี้นะวันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับผม วันนี้ฝนตกนะครับก็บรรยากาศ ก็คึกคืนกันเลยทีเดียวนะที่ทางร้านนะตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวเราดู เมนูอีกเช่นเคยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับเมนูทางร้านนะครับ
เผ็ดไหมคุณพี่ แบบใส่ปลาร้าได้
ตำไหลบัวนัวครกแตกบายบอกเลยกระเทยตำนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่60 บาทนะ วันนี้ที่เห็นมานะครับมีเพิ่มยำมาด้วยนะฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะดูฝั่งนี้ก่อนนะฝั่งนี้เป็นตำนะครับ
ด้านชายทำ
เดี๋ยวดูวัตถุดิบทางร้านก่อนนะครับผม
อันนี้ ไก่ยอค่ะ
วัตถุดิบทางร้านนะจัดหนักจัดแน่นเช่นเคยนะครับ นี่ไหลบัวที่นี่เขาจะหั่นเขาจะซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นยำนะ นี่เปิดเพิ่มมาอีกล็อกนะครับ ที่ร้านตอนนี้มี คนละครึ่งแล้วนะ
นี่แล้วค่ะ
มีแล้วนะครับทันยุคทันสมัยกันเลยทีเดียวนะ
มาใช้บริการได้เลยค่ะ
ตอนนี้กำลังตำอะไรอยู่ครับผม
เกาเหลาหอยแครงค่ะของคุณแม่ลูกค้าประจำเลยค่ะ
เกาเหลาหอยแครงนะครับ นี่ครับ
ได้ไม่ได้ถามคุณแม่ดูคุณแม่ซื้อประจำทุกวันนี่ข้างหลังนี่
แม่ค้าเลือดแม่ค้าเลือด ผมเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ
ค่ะ
นี่ครับลูกค้ารับประกันความอร่อยความแซ่บนะ
หน้าม้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ ร้านนี้ไม่อร่อยหรอกค่ะแต่รอนานหน้าม้าเยอะค่ะ
<laughs> ฝั่งนู้นจะเป็นยำนะครับน้อง อุมิลานะ เดี๋ยวมีมาใหม่ด้วยมีมาใหม่ด้วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะหนูชื่อกัญชัยค่ะ
นี่จันฉายนะน้องมาอยู่นานหรือยังมาอยู่นานหรือยัง
น้องจันจ่ายผู้สาวคนใหม่ ก็ ประมาณน้องมาอยู่ได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้ว
2 อาทิตย์แล้วนะ
น้องแต่ยอม
เดี๋ยวนี้มีลูกมือแล้วนะ3 คนแล้วนะ
นี่เกาเหลาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ดูก่อนได้ค่ะคุณแม่จดไว้เลย
เดี๋ยวให้ดูไหปลาร้าไหปลาร้า
จดไว้แล้วค่อยมาเอาได้นะคะ
หลังจากที่ถ่ายไป2คลิปนะ วิวดีเลยทีเดียวนะร้านนี้นะครับ FC ถามมานะบอกเมื่อไหร่จะมา ถ่ายอีกพี่วันนี้นะครับมาเก็บบรรยากาศให้ดูอีกแล้วนะ
หยับเลยค่ะ
ถุงนี้เท่าไหร่เนี่ย
120 บาทค่ะ ราคาแบบกันเองค่ะ
120 บาทนะ
ราคาแบบเป็นมิตรเลยค่ะ มิจฉาชีพนะคะ ลูกค้าก็จะแบบสงสัยผักกาดไม่มีเลยเจอะไรเงี้ย ไม่มีค่ะ รองพื้นแพงขนตาก็แพงค่ะ เอากำไรตรงนั้นแหละค่ะ คือหนูรวมทุกอย่างแล้วในองค์ประกอบนะคะ
ครับผมคือเรารวมองค์ประกอบในตัวเราแล้วนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้ การแต่งตัวคือกำไรให้ลูกค้า
<laughs>
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับผม
มันเข้ากับ
ต่อไป
ตอนนี้ถึงบิน
54ตำป่าค่ะ
ไหนแล้วครับเนี่ย
54ค่ะ
54แล้วนะ
ค่ะ
เส้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่บอกรสชาตินะหนูก็จะเอาตามความรู้สึกได้ ข้าวเหนียว 10 บาทค่ะ
เอาตาม รสชาติทางร้านเลยนะ ลูกค้าไม่ได้ระบุมานะว่าเอาแบบไหนนะ
ยำก็ออกไปดอก
ไม่มีเลยเดี๋ยวค่อย
แล้วก็มีหลายแบบเลยเนาะ
เดี๋ยวให้ดูวันนี้วัตถุดิบน้อง
เดี๋ยวอยู่2 วันนะ
ทางร้านนะจัด เยอะมากวันนี้ เพราะว่าทางร้านจะปิด2 วันนะวันนี้จัดหนักเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
สารพัดจะยำโคตรจะยำเอ่ยแสนละยำเอ่ย
เดี๋ยวเราดูโคกนี้เสร็จเดี๋ยว จะพาไปดูยำฝั่งนู้นนะครับผม
อันนี้ตำป่านะคะ เมนูต่อไป
เมนูตำป่านะครับผม ชุดนี้เท่าไหร่ครับราคาบอกเพื่อนๆหน่อย
60 ค่ะตำป่า
60 บาทนะ
ค่ะ ราคาเบาๆค่ะ อุดหนุนกันได้ค่ะ
ราคาไม่หนักนะครับ
อุดหนุนกับเราเหมือนได้ทำบุญด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็เอาเงินที่ท่านผู้ชมมาแหละ ก็ไปเลี้ยงผู้ชายอีกทีนึง ก็
<laughs>
เหมือนแบบทำบุญร่วมกัน
เอาไปเปย์อีกทีนะ <laughs> อันนี้พูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
พูดเลย
พูดเล่นนะ
สายบุญสายเปย์
คือ น้องทั้งสองคนก็ตั้งใจทำมาหากินนะครับไม่มีนะครับ
ไม่มีหรอกพ่อแม่ยังไม่สบายเลยเนาะ
คือ ใช่ครับ ก็ มาอุดหนุนได้นะ ร้านนี้นะขายทุกวันนะครับผม น้องน่ารักนะปากจัด แต่ว่าจัด
มีคนบอกว่าพูดเพราะมากเลยค่ะแต่ว่าแรดมาก
นี่ <laughs> ปากจัดนี่คือสีปากจัดหรือว่ายังไง
สีปากจัด
ปากจัด
สีปากจัดนะวันนี้สีชมพู
ค่ะ บานเย็นค่ะ
เดี๋ยว
เย็นสะพรึง
ครับผม
นะ
เดี๋ยวต้องซูมให้ดูในครกบ้างนะ
หนึ่งแมตช์
คลิปที่แล้วเพื่อนๆถามมาพี่ไม่ดูให้ดูซูมดูในครกเลย ถ่ายแต่อะไรไม่รู้โอเคครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดีที่สุดนะ
มีอะไรเราก็โยนลงไปนะคะ
แต่ชาร์จไม่เข้าแล้วเหรอ
เปิดได้ยังไม่นานนะครับผม นี่คือบินที่52แล้วนะ
54ปะ
54ป่ะ 54นะ
ค่ะ 54แล้ว
ครับผม วันนี้ฝนตกนะแต่ว่าลูกค้าก็โอเคเลยนะ เรื่อยๆเลยนะครับหนาแน่นเลยนะ
จดได้เลยค่ะคุณพี่ขา ขนลุกแล้วขนลุกแล้ว
ชุดนี้เท่าไหร่นะเอ่ย
60 บาทค่ะ
60 บาทนะ ยั่วน้ำลายกันเลยทีเดียวนะ โอเคเดี๋ยวผมให้ดู บรรยากาศทางหน้าร้านตอนนี้นะครับ นี่นะครับลูกค้านะครับ เยอะเลยนะ
54ของใครคะ 60
มาถึงก็จดบินรอได้เลยนะครับ เมนูเพิ่มมาวันนี้ก็เป็นยำนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะครับฝั่ง น้อง อุมิลากำลังทำอะไรอยู่ครับสวัสดีน้องอุมิลาด้วยนะครับผม
กำลังจะ สวัสดีค่ะ
วันนี้คือทางร้านคือมีเพิ่มยำมาใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ทางร้านเราเพิ่มเมนูยำมานะคะ
ครับผม มียำอะไรบ้างครับ
ตอนนี้จะเป็นยำมะม่วง
ยำมะม่วงนะ
ใช่ยำมะม่วง เราจะใส่มะม่วงข้าวโพดปลากรอบ แล้วก็ถั่วคั่วให้เรียบร้อยเลย นอกนั้นก็ลูกค้าก็เลือกเอาว่าจะกินอะไร ก็จะมี แซลมอน แต่ว่าแซลมอนวันนี้เราไม่ได้ลงเยอะ
นี่ วันนี้ไม่ได้ลงเยอะนะ
ถาดนี้เราแซลมอนไปแล้วถาดหนึ่งเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะหยุด
ครับผม พรุ่งนี้หยุดนะ
พรุ่งนี้เราหยุดก็เลยไม่ได้ลงเยอะ
หยุด 2 วันเลยใช่ไหม
ใช่หยุด2 วันเลยจะทำงาน2
โอเคครับผม
อาทิตย์หยุด2 วัน ถ้าคุณผู้ชมจะมาเนี่ยคุณผู้ชมต้องเช็คในแฟนเพจก่อนนะ
โทร
ว่าแม่ค้าหยุดหรือเปล่านะคะ
ถามได้ ครับผมเดี๋ยวพี่ขอดูวัตถุดิบหน่อย หลักๆเลยก็จะเป็นยำมะม่วงใช่ไหม
ใช่หลักๆคือยำมะม่วงเลย
นี่หอยแครงนะครับหอยแครงนี่คือลวกสุกแล้วเนาะ
หอยแครงลวกสุกแล้ว
แล้วก็เป็นนี่นะครับไข่แดง
ไข่แดง
ไข่เป็ดเนาะ
ใช่ไข่แดงไข่เป็ด
นี่นะครับปูอันนี้ปูอะไรเนี่ย
อันนี้ปูจืดแต่ว่าบางคนเขาเรียกปูแสม
ปูจืดนะ นี่นะครับนี่ปูม้านะครับตัวใหญ่เลยนะ ถ้าเป็นยำนี่คือราคาเริ่มต้นเลยเท่าไหร่เอ่ย
ราคาเริ่มต้นยำมะม่วงปลากรอบเริ่มต้นที่60 บาท ถ้าจะเป็นหอยเป็นไข่แดงเป็นกุ้งปูจืด100
60 บาทนะ อืม
บาท จะมี 2 อย่างคือปูม้ากับแซลมอน120
อืม
บาทนะคุณผู้ชม
อืมครับผม
ใช่
ทีเด็ดเลยนะ 120 บาท
ใช่ทีเด็ดเลย 120 บาท
ครับผม
ราคาแบบกำลังน่ารักซื้อง่ายขาย
<laughs> แม่ค้าก็น่ารักแม่ค้า
ไปตำ
คล่อง
ก็น่ารัก
มะม่วงนะคะ
นี่เลยครับน้องๆนะครับน่ารักนะครับมาอุดหนุนได้เลยนะโอ้โหวัตถุดิบน้องจัด
มะม่วงตำเรามีไหม
วางได้สวยงามใส่ภาชนะได้สวยงามเลยนะครับ
มะม่วงตำไม่มี
มะม่วงไม่
เผ็ดนะ
ชุดนี้จะเป็นอะไรนะ
ปูปลาร้าเผ็ดๆค่ะ
ปูปลาร้าเผ็ดๆนะครับผม ถ้าไม่เผ็ดนี่คือพริกกี่เม็ด
ไม่เผ็ดนี่ประมาณ5 เม็ดค่ะ
ถ้าเผ็ดเหรอ
เผ็ดนี่ก็คือน่วมหนึ่งนี่ ดูในครกได้เลยค่ะ
<laughs> นี่ เผ็ดๆนะครับ
ประมาณนี้นะคะ
นี่นะประมาณนี้นะ นี่คือยังไม่นี่คือแบบเผ็ดนะแต่ว่ายังไม่ได้เผ็ดจัดนะ
ค่ะ
ฟังก่อนนะพี่ อาทิตย์นี้หนูจะหยุดเสาร์อาทิตย์2 วันแต่ว่าหนู ไม่เนี่ยวันพรุ่งนี้ กับมะรืนเนี่ยหยุด2 วันเพราะว่าจะเปลี่ยนใหม่คือจะทำงาน2 อาทิตย์หยุด 2 วัน
ช่วงนี้นะทางร้านฮอตนะครับ
ก็คือทำงานลากยาวเลย
คือทำงาน4 วันหยุด2 วันนะ
2
ไม่มีเวลาพักผ่อน
ก็นี่ไงพรุ่งนี้อาจจะหยุด
เพราะว่าถ้าทำงาน4 วันนี่คือลุยเต็มที่กันเลยทีเดียว
เสาร์อาทิตย์หยุดแต่ว่า
ตำไม่ได้หยุดเลยนะ
ด้วย
ไม่ได้หยุดถ้าว่าได้เครื่องตำแล้วไม่ได้หยุดเลย
เพราะว่า จะไม่ล็อกสั่ง
มาเรื่อยๆ
จะไม่ล็อกสั่งไว้ก็คืออะไรที่เป็นของสดบางอย่างถ้ามันยังมีอยู่ก็ลงไว้
มันจะไปซาตอนประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
3 ทุ่มนะประมาณ3 ทุ่มนะ
ไม่ได้มาไม่ต้องมาลงเยอะนะ
ช่วงเวลา4 โมงเย็นถึง1 ทุ่ม 2 ทุ่มนี่คือลูกค้าเยอะมากๆเลยนะ
อืม ก็ เอาเทแล้วเอาของขึ้นข้างบนดีกว่า
วันนี้ลงมะละกอกี่กิโลเอ่ย
วันนี้เอาของมาน้อยค่ะ
ก็เดี๋ยวถ้าเป็นของสดหนู
ประมาณ 3 ถุง
จะล็อกใส่กล่องไว้แล้วกันจะล็อกใส่กล่องไว้
3 ถุงนะ
นอกนั้นก็เทได้แล้วก็ผัก
แต่คือไหลบัวนี่สีสวยมากเลยนะสีขาวเลยนะ
อันนี้ไหลบัวแบบคัดพิเศษเอาอ่อนที่สุด
วันละ
นี่อ่อนที่สุดเลยนะ
ดูก่อนว่าจะประมาณ
ใช่อันนี้คัดแบบอ่อน
นี่ครับผม
ถ้ามันยังมีอยู่ก็ไม่ต้องเท
เลยค่ะ
ไหลบัวนะ สีอ่อนเลยนะสวยเลย
ไม่รู้ไงพี่ ฮะ หมด หมดโต๊ะมัน พี่แค่หนูโปะตรงเนี้ยมันก็นี่แล้วนะก็กระสอบหนึ่งแล้วนะแล้วก็ใช้นี่ใช้นี่ใช้นี่อีกแล้วหนูก็เก็บของอีกไง เราลงวัด
วันละถุงค่ะ ค่ะ
เผื่อมันเหลือไงเข้าใจไหมเราไม่รู้ว่ามันจะเหลือหรือเปล่า
อยู่ใกล้ในกลิ่นนี่หอมเลยนะครับ
เอางั้นก็ได้
ชุดนี้จัดแบบฉ่ำๆเลยนะนี่เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้50 บาทค่ะปูปลาร้า
50 บาทนะอุ้ย50 บาทนะได้เยอะเลยนะ นี่คุ้มเลยนะครับนี่กับราคานะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูยำต่อนะฝั่งนี้นะครับผม
เอารสแซ่บ
รสแซ่บนะ
แซ่บ
นี่คือพริกนะ
พริกจริงๆคุณผู้ชมค่ะพริกจริงๆใช่
น้ำเชื่อมเนาะ ครับผม วัตถุดิบทางร้านนะจะได้ ใส่ภาชนะได้สวยงามเลยนะครับผม ชุดนี้เท่าไหร่เอ่ย
ชุดนี้60 บาทเป็นยำมะม่วงปลากรอบ
60 บาท ยำมะม่วงปลากรอบนะครับผม
ใช่เริ่มต้นที่
ราคาเริ่มต้นเลยนะ60 บาทนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง
แป๊บนึงนะคะ
ต้องผ่านอย.ก่อนนะคุณผู้ชม ความอร่อย ถ้าแม่ค้าประเมินแล้วผ่านลูกค้าก็คืออร่อยค่ะ
เป็นไง
เติมเปรี้ยวอีกนิดนึง
เติมมะนาวอีกนิดนึง
นิดนึง
ของพี่คิวที่เท่าไหร่
นี่อย่าบอกว่าแม่ค้านะแต่งตัวแซ่บเลิศเลยนะ
หนูชิมให้พี่หน่อย
เดี๋ยวให้ลูกค้าชิมก่อน
นิลาบินไปไหนวะ
โอเคแล้วเนาะ
ลูกค้าบอกโอเคนะ
เฮ้ย
แล้วเราก็จะไปใส่ข้าวโพดกัน
นี่มีข้าวโพดด้วยนะครับผม
เอาอยู่ดีๆเป็นครับแป๊บ ต้มตำปูปลาร้าเผ็ดๆไปแล้วต่อไป57ของพี่ปั้ง50 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราให้ดูกันยาวๆเลยนะไม่ได้ตัดต่อเลยนะวันนี้นะครับผม
เมื่อกี้ข้าว10 บาทเนาะมีแบงค์ร้อยใช่ไหมมีทอนละ หนูเอานี่ไปทอนตังค์ให้
แล้วหัวใจสำคัญของเราคือมะม่วง
นี่มะม่วงนะครับเป็นมะม่วงอะไรเอ่ย
ชอบมาก อันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้น
มะม่วงแก้วขมิ้นนะ
ใช่มันจะไม่เปรี้ยวมากแล้วก็จะไม่แข็งมาก
ส้มตำน้องด้วยอ๋อเอามานี่หนู
เราไปรับมาเองเลยป่ะ
ก็ไม่เชิงรับมาเองหรอกแต่ว่ามันมีร้านส่งอยู่
คือ ร้านส่งนะ
มันมีร้านส่งอยู่
ยัง70 80 80 ขอบคุณค่ะ57
บอกเลยนี่
ดูก่อนได้ค่ะ
ครับผม ยำมะม่วงประกอบ60 บาทนะชุดนี้นะ
ราคาน่ารัก คุณผู้ชมท่านใดมีสิทธิ์คนละครึ่งมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะก่อนที่มันจะหมดสิทธิ์สิ้นปีนี้
ต้องรีบมาต้องรีบมา ถ้าสมมติว่ากินชุดนี้นะจ่ายแค่30 บาทใช่ไหม
แต่แค่30 บาท
โอ้โห30 บาทคือได้เยอะเลยนะ ต้องรีบมาเลยนะ
บอกว่าถ้าใส่จานก็ล้นอ่ะ
ใช่ใช่ล้นเลยนะ
คือล้น
ยำแซ่บขนาดนี้ราคาขนาดนี้ประมาณปริมาณขนาดนี้นะ คุ้มนะครับคุ้มมากๆเลย
สุดท้ายเราก็จะโรยถั่วคั่วแล้วก็ปลากรอบไปด้วย
มีถั่วด้วยโอ้
ดูก่อนได้เลยค่ะ
แต่ไม่มีผักแถมนะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
เพราะว่าผักไปอยู่ที่ขนตาอายไลเนอร์รองพื้นอายแชโดว์เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแหก
<laughs> อย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตกนี่น้องๆนะที่มาซื้อนะขำเลยนะนี่ยิ้มเลย
แหกเลยค่ะ ตายแล้ว ทะเลยังแหกยังแหวกเลยค่ะราคาร้านนี้ นี่ค่ะรับ100นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เงินทอนเงินทอน
นี่บอกเลยว่าร้านนี้นะแม่ค้า
ขอบคุณค่ะ
มารยาทงามที่สุดใน 3โลก
มารยาทงาม แม่ค้าตลาดล่างนะคะ
คือตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดสตาร์ไนท์บาซ่าเนาะอยู่ซอยไหนนะ
อยู่ซอย7คุณผู้ชม
อยู่ซอย7นะ
นี่สังเกตตรงนั้นได้เลย
มันจะมีนี่ครับเดี๋ยวให้ดูนี่ มันจะมี7ซอยนะครับผม เดินมาเลย ร้านนี้จะอยู่หัวมุมเลยนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้าง
เมื่อวานแซ่บไหม แซ่บเลยป่ะ
แซ่บงั้นจะกลับมากิน อร่อยนะ
ส่วนป้ายยาแล้วค่ะ
ป้ายาไว้แล้ว
ใครที่กลับมากินคือการโดนป้ายยานะคะ โดนยาสั่ง
นี่แสดงว่าพี่นี่ก็โดนแล้วใช่ไหม
นะ
โดน
มานี่มาในครั้งที่3แล้วเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้ชิมเดี๋ยววันนี้ต้องลองสักครกวันนี้นะ
ต้องลองละ
เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวต้องจัดสักครกหนึ่งนะ
เพราะปกติเวลาพี่มาคิวจะยาวมาก
ครับผม
ยาวมาก
อันนี้ฝนตก
ใช่วันนี้ฝนตกนะก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับผม
แต่วันนี้ฝนตกไง
ครกนี้เป็นอะไรเอ่ย
เป็นปูปลาร้าเหมือนกันค่ะ
ปูปลาร้านะออกดีเลยวันนี้นะ
ย่างเลยค่ะปูปลาร้า
มีไหมตำป่ามีไหม
มีค่ะ
มีค่ะวันนี้จดได้เลยค่ะคุณพี่ไม่ยาว
ค่ะ
คิวยาวไหม
ไม่ยาวค่ะ
สั่งได้เลยครับสั่งได้เลย
อันนี้ไม่ยาวจริงๆนะไม่ได้โกหกเด้อ
ฝนมันตกไล่คนหนีหมดละ
โอ้ลูกค้าก็ ทยอยมา เรื่อยๆนะ นี่ชุดนี้นะใส่ จานโฟมนะ ลูกค้ากินที่นี่นะครับผม อย่าบอกนะว่าชุดนี้50 บาท
50ค่ะ
50นะโหได้เยอะเลยเนี่ย
นี่
60 บาทเอ้ย50 บาทขอโทษที
โคตรโพ โคตรโพบอกโมบอกแต่งเลยค่ะอันนี้ ของร้าน
วันนั้นเผ็ดกลางปางตายแล้ว
เดี๋ยว
เผ็ดกลางเอาพี่หนูพูดจริงไหมเผ็ดกลางเหมือนปางตาย
เอาเผ็ดน้อยแต่เพิ่มน้อยขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ไม่ถึงกลางนะ
ก็เอาประมาณ7 เม็ด
ได้อันนี้เราต้องใส่7 เม็ดเนาะ
7 เม็ดเลย
ค่ะพี่เก็บไว้เลย
จัดเลยคุณพี่ครับหนักๆเลย
วันนั้นถามบอกเผ็ดเห็นเผ็ด
เดี๋ยวถามคุณลูกค้าก่อนครับเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับร้านนี้
อร่อยอะ
อร่อยเลยนะแซ่บเลยนะครับผมแม่ค้าเป็นยังไงบ้างครับแม่
แซ่บอีหลี
แม่ค้าแรก
ค้าก็เลือดนะ
แม่ค้าเริ่มจะหนาวแล้วปากเขียว
นี่ลูกค้าบอกแม่ค้าหนาวนะปากเขียวนะ
ค่ะ
จริงไหมคุณผู้ชม
นี่ไม่ได้หนาวนะครับเนาะ
มิลาไม่ได้ปากเขียวนะคะ
ไม่ได้เขียวครับไม่ได้เขียวเพราะว่า
มิลาจะเน่าแล้วค่ะ
นี่คือ กำไรเอามาลงที่
ใช่มันเป็นการแต่งตัวมันเป็นสีสัน
แต่งตัวหมดแล้วนะ
ดูก่อนได้ค่ะคุณแม่ค่ะ ดูก่อนได้นะคะ ดูก่อนได้ครับพี่
โอ้เสียงนี้นะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เมื่อตอนเที่ยงพี่โทรมานะ คิดว่าโทรผิดนะ <laughs> ต้องถามว่าร้านตำไหลบัวหรือเปล่า
ไม่ผิดถ้าโทรเบอร์ถูกก็ติดแน่นอน แต่อยู่ที่ว่าจะเป็นอีจ๊อบหรือเป็นอูมิลา อยู่ที่เป็นใครรับอยู่ที่ลุคไหน
<laughs>
แล้วแต่ลุกค่ะ
แล้วแต่ลุค
ตำป่านี่คุ้ม
นี่ ครกนี้ตำป่าเผ็ดนะ
ตำป่าปานกลางค่ะ
ปานกลางครับอาทิตย์ที่แล้วลูกค้าบอกมาจัดเผ็ดเดี๋ยวอาทิตย์วันนี้เอา
ปานกลางเหมือนปางตายลูกค้า
ปานกลางนี่ปานกลางเหมือนปางตาย
ใช่ปานกลางเหมือนปางตาย
<laughs> ยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องลอง
คือจะสั่งเผ็ดไม่เผ็ดก็เผ็ดเหมือนเดิม
แม่ค้า
จะเผ็ดน้อยก็
ดูก่อนได้ค่
มือหนัก
เผ็ดเหมือนเดิมจะเผ็ดกลางก็เผ็ดเหมือนเดิม
ะ
สั่งเผ็ดก็ได้เผ็ดเหมือนเดิม คือมาตรฐานเดียวสั่งได้ทุกรสค่ะ
ตามได้รสเดียว
<laughs> ทำได้รสเดียวนะ
ตำได้รสเดียวค่ะ เผ็ดอย่างเดียว
เอาปูปลาร้าครกหนึ่ง
ได้ค่ะจบเลยนะคะ
เดี๋ยวจดเลยค่ะ ตำปากอะ คุณพี่จดให้หนูหน่อย
นี่ร้านนี้เป็นขวัญใจ
ดึงแล้วก็จดให้หนูหน่อย
ของ ชาวระยองอีกร้านหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ตลาดสตาร์ก็เปิด ทุกวันนะครับมีโซนอาหารมีโซนเสื้อผ้านะของขายหลากหลายมากมายนะครับก็มาเดิน ซื้อของกินของใช้ได้เลย คึกคักมากตลาด
คุณพี่ได้ดึงคิวไหม
ที่นี่นะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลงคิวกัน ถ้าเขียนแบบไม่มีลำดับคิวเนี่ยมันจะหลงคิวกัน
นี่คือเป็นลีลาโดยเฉพาะตัวเลยเนาะที่
ใช่ค่ะ
เวลาจะชิมต้องทำแบบนี้นะ
ใช่ คุณผู้ชมมีทริคจะบอก ถ้าสมมติเรามาซื้อส้มตำร้านนี้แล้ว อูมามิตำแล้วแบบ อย่างเงี้ยพยักหน้ากับแม่ซื้อเงี้ย คือเลิศจะบอกให้คุณผู้ชมต้องสังเกตดีๆนะ
<laughs>
อูมามิเนี่ยชอบพยักหน้ากับแม่ซื้อ ไม่ว่าจะพยักหน้ากับปลาร้าผงชูรสหรือว่ากระปุกพริกมันจะพยักหน้าอย่างงี้ อย่างงี้
คือต้องรู้กัน
รับรอง รู้กันคือแบบ เหมือนบอกแม่ซื้อว่า
คือ
ผ่านค่ะ
มันผ่านนะอะไรเงี้ย
มันผ่านนะมันผ่านโอเคคุยกับปลาร้ารู้เรื่องนะผ่าน
รู้เรื่องค่ะ
วันดีคืนดีก็คุยกับผงชูรสบ้างตู้เย็นบ้าง
ต้องคุยกับ อุปกรณ์ทำมาหากินของเรานะว่าเป็นยังไงวะต้องสื่อสารกันให้รู้เรื่อง
คิวต่อไป79ตำซั่วเผ็ดน้อย
อุ้ยแป๊บเดียวนะคิว79แล้วนะ
เนี่ยคนชอบเข้าใจผิดว่าเวลามาหน้าร้านแล้วไม่มีคิว จริงๆมันไม่ใช่ เพราะว่า
คือลูกค้าเขาสั่งไว้แล้วเขาก็ไปเดินนะครับผม
ใช่เพราะว่ารอนานจริงๆ
ใช่
รอนานจริงๆ บางคนเขาแบบมาถึงปุ๊บสั่งเลยแล้วบอกว่ามีคิวค่ะ บางคนเขาไม่เอาก็มี แต่ว่าเราก็ไม่ ทำอะไรไม่ได้เนาะ นี่ตำป่าของ58
คิวนี้เป็นคิวที่58ตำป่า เดี๋ยวชุดนี้เป็น อะไรเอ่ย
อันนี้ตำป่าเผ็ดน้อยค่ะใช่ไหม
ตำป่าเผ็ดน้อยใช่ตำซั่วไหม
ตำป่าเผ็ดน้อยนะครับผม
ตัวเผ็ดน้อยค่ะ
59 ตำซั่วเผ็ดน้อย
ตำซั่วเผ็ดน้อย คิวที่59แล้วนะแป๊บเดียวนะ นี่ปลาร้านะครับ ต้องมาบอกเลยว่ามาเป็นโอ่งเลยนะ
สั่งได้เลยค่ะ มีค่ะ
มาเป็นโอ่ง
<laughs> ไม่ได้มาเป็นไหนะ
พี่จดให้หนูได้เลย รอไม่นานค่ะถึงนานก็บอกว่าไม่นานค่ะเพราะอยากขาย
ใจเย็นๆนะอยู่กับแม่ค้านานๆ
เดี๋ยวตอนดึกๆนะจะอีลุงตุงนางเลย
เดี๋ยววันนี้มีไลฟ์สดไหม
วันนี้มีไลฟ์สดตอนประมาณ
มีไลฟ์สดนะ
สองทุ่มครึ่ง
ประมาณ 2 ทุ่มนะไลฟ์สด 2 ทุ่มทุกวันนะ
ฮัลโหล ปกติแล้วจะไลฟ์สดสองทุ่ม
เข้าไปกดเพจได้
แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันจะ late นิดนึงเพราะว่าจะต้องเคลียร์คิว
เพราะว่ามีสองร้านแล้วไง
ใช่มันมี2ร้านแล้วคือ คนหนึ่งยำคนหนึ่งตำมันมาช่วยกันไม่ได้มันสลับมือกันไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่อูมามิตำนะอุมิลาจะยำนะโอเค
ใช่
นี่ผมจะโดน กระทืบไหมเนี่ยพูดผิดไปหลายครั้งแล้ว
ไม่ได้นะคะลูกเพจจะกระทืบคุณพี่เขาไม่ได้นะคะ กระทืบได้อีกคือกระทืบไลค์และกดไลค์กดแชร์เท่านั้นค่ะ
นี่แหละสิ่งที่ต้องการนะ ฝากด้วยนะครับติดตามเยอะๆนะ
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ รักกันชอบกันกด
นี่
Subscribe กดติดตามแฟนเพจไปด้วยนะคะ
ได้เลยได้เลย FC น้องด้วยนะแล้วฝากกดติดตามช่องตะลอนถ่ายคลิปแล้วก็ กดติดตามทางเพจตำไหลบัวนัวครกแตกบอก บายบอกเลยกระเทยตำได้นะครับผม ตอนนี้มีผู้ติดตาม เยอะอยู่นะจะ 5,000 แล้วนะ ทางเพจร้านนะครับผม
นี่ซั่วเผ็ดน้อยน้อยไม่น้อยไม่รู้อะใช้ความรู้สึกเอานะ
นี่ ตำซั่วเผ็ดน้อย
อาจจะน้อยเราเผ็ดเขาก็ไม่รู้
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
50ค่ะ
50 บาท ราคากำลัง พอดีนะครับ
กำลังน่ารักค่ะ
กำลังน่ารักเลย
ดูก่อนได้ค่ะ ต่อไป <coughs> ตำไหลบัวปูปลาร้าพิเศษเม็ด
เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศ วัตถุดิบจัดเรียงวัตถุดิบนะ
ดูก่อนได้ค่ะ
ครกนี้เป็นคิวที่เท่าไหร่เอ่ย
ของ79อยู่เอ้ยใช่ค่ะของ79อยู่ค่ะคิวนี้2โค้ก
79อยู่นะ คิวนี้2ครกนะ
59ไหมอ่ะ
ใช่น่าจะ59
59เมื่อกี้บอกว่า79
ก็นี่มีเขียน60เลยแสดงว่าไม่ได้จดไว้
59 60นี่ไงข้างล่างนี่ไง
คิวยาวคิวแน่นเลยนะ
เขาเขียนต่อกันเมื่อกี้เขาไม่ได้เขียนลำดับคิว
โอเค
ขาดไม่ได้เลยปลาร้า ถ้าปลาไม่ล้านี่คือไม่อร่อยนะ
ใช่ค่ะ
ต้องล้านะ
ต้องล้างค่ะ
ซิกเป็นซิกค่ะ ดูท่าผู้ช่วยเราเวลาสับมะละกอ
นี่นั่งสวยงามเลยนะ วันนี้รู้สึกว่าจะ อยู่ไกลไปหน่อยนะ
อะไรนะ
<laughs> ยิ้มหวานเลยนะ
ไม่ เพราะว่าแค่ลูกค้ามารอหน้าร้านมันก็ไม่ไหวแล้วไงพี่ถ้ามีแก๊ปมาปุ๊บ
นี่ร้านนี้บอกเลยแล้วนะครับ การแต่งตัวนะ
คิวมัน
จะแต่งตัวแบบนี้ทุกวัน
จะติดนานไปอีก
สีสันจัดจ้านแบบนี้ทุกวันนะครับผม
ก่อนหน้านี้ตอน
ไม่นานค่ะพี่
ไม่นานค่ะ ก่อนหน้านี้อยู่กรุงเทพอ่ะเอาลงไลน์แมนก็นานเหมือนกันเอียดเลย
เรื่องมาคิวจดได้เลย นี่ค่ะด้านข้างเลยค่ะพี่ค่ะ
ดึงคิวแล้วจดได้เลยค่ะเขียนลำดับคิวแล้วเขียนเมนูนะคะ
นี่พี่ยังไม่ได้ถามเลยว่าวันหนึ่งนี่คือเราแต่งตัวออกมาขายของนี่ นานไหม
30 นาที
30 นาที
30 นาทีนะนี่30นาทีนะแต่งได้ขนาดนี้นะครับผม
มันอยู่ที่ว่าวางขนตาเป๊ะไม่เป๊ะต่อวัน
<laughs>
จริง
อ่ะโอเคแล้วนอกเรื่องไปเยอะแล้วเดี๋ยวดูตำต่อ
อันนี้ตำไหลบัวเลยนะขอดูคิวของลูกค้าหน่อย
ไหลบัวปูปลาร้าพริก7 เม็ด
อืม
พยักหน้า
ได้ครับ
พยักหน้าพยักหน้าแสดงว่าได้
ได้
คุยกับปลาร้าไปแล้ว โอเคเลยรสชาติเยี่ยม
บอกว่าสื่อสารกับปลาร้า
นี่นะครับตำไหลบัวนะ ไหลบัวนะครับสี ขาวเลยทีเดียว
ไหลบัวเราไม่จำเป็นต้องตำก็ได้นะคะเพราะว่าเราหั่นมาแล้ว มันจะทำให้ไหลบัวดูดน้ำปลาร้าไวไวกว่าที่ทำเป็นท่อน
คุณพี่ตำผลไม้ยังไม่ได้เอามา
มันจะเข้าเครื่องมากกว่านะ มันจะเข้าได้ไวนะ
มีเมนูแนะนำไหม มันอยู่ที่ตัวคุณพี่อยากกินนะจะเล่าให้ฟังเริ่มต้นที่ปูปลาร้าตำป่าตำซั่วตำโคราชหอยแครงกุ้งสดปูม้าไข่แดงกระพุนหมึกกรอบและเล็บมือนางค่ะ
อันนี้คือน้อง
แล้วไอ้ที่พูดมาเล็บมือนางของคุณมีไหม
แนะนำลูกค้าอยู่นะครับ
ไม่มีค่ะพูดเฉยๆค่ะ
อันนี้คือแนะนำมานี่คือมีไหมทางร้าน
ไม่มีค่ะพูดเฉยๆค่ะ
ไม่มีนะ
เป็นบัตรคิวได้เลยนะคะ
ตำป่าเผ็ดน้อยได้ค่ะ
ได้ค่ะเผ็ดน้อยนี่ประมาณกี่เม็ดคะครึ่งเม็ด2 เม็ดเนาะ
อันนั้นโคตรน้อยเลยนะตำเด็กอนุบาล
ใส่ไปเลยครับคุณพี่5
ตำสายกิ๊กไม่ใช่ตำเมียน้อยไม่ใช่ตำเมียหลวง
อันนี้ของ59 ของสองชุด
ครับผมในบรรยาย เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศทางร้านตัวนี้นะครับ คึกคักกันเลยทีเดียว
ต่อไป60ปูปลาร้าพริก 3 เม็ด
ลูกค้าก็ มาเรื่อยๆนะครับ
ตำเป็นตำอะไรนะ ผู้ชมค่ะใครที่เข้ามาติดตามช่องตลอนถ่ายคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะและเป็นกำลังใจให้แม่ค้าเข้ามากดถูกใจแฟนเพจตำไหลบัวนัวครกแตกใบบอกเลยกระเทยตำด้วยนะคะแม่ค้าจะไลฟ์สดทุกวันนะคะเวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มนะคะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ
โอเคครับผมก็อย่าลืมนะครับฝาก กดติดตามเพจ
ประมวลระบบความคิดก่อน
ตำไหลบัวนัวครกแตก by บอกเลยกระเทยตำร้านนี้ได้เลยครับพิกัดก็ตลาดนัดสตาร์ไนท์บาซ่านะครับซอย7นะขายทุกวันนะครับโอเคครับคลิปนี้ผม
อันนี้ 60 ใช่ไหมปูปลาร้า 53 เม็ดใช่ไหม
ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับร้านนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับโอเคครับขอบคุณครับผม